สวัสดีจ้า มาเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มเนาะค่ะ อยู่วัด บุญใหญ่ค่ะ บุญใหญ่ รอพระ ห่อข้าวต้มค่ะ ต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง โอเคค่ะ โอเค จัดเลยค่ะ จัดเลย สาวๆ ห่อข้าวต้มจ้า บุญใหญ่ สาวๆ จ้า สาวๆ จ้า ผู้ตัดตอง คนละแผนก ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ โอ้ย เอาซ่อนกล้วยกับ อุ้ย มีแต่หน่วยงามๆ แหม กล้วยแหม พี่น้องเอ้ย จ้า คุณยายค่ะ
โอ้ย จะแม่นอยากเห็นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จะเป็นงาม
โอ้ มันสุกเป็นสุดเป็นสุด
ค่ะ ค่ะ ห่อบ่งามดอกค่ะ แต่ว่าก็อยากห่อ ค่ะ
จ้า ห่อเป็นโคนเป็น เจ๊น้อย ห่อข้าวต้มโคนพี่น้อง ข้าวต้มโคน ข้าวต้มมัดบ้านเฮานี่ล่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยกล้วย โอ้ย อันซ้อนกล้วย กล้วยแม่เนาะ กล้วย โอ้ย หลายคัก งาม ทั้งงามทั้งหลาย กล้วยหลายคัก
มาแม่ มาแม่ คนละมันซื้อไปแล้ว นี่ในบักถั่วเนาะ ก็สิมาอยู่แต่มันเคิ่งถุงหนึ่ง ย่านก็กระเทิน
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย เบิ่งคุณยายเพิ่นสิต้มข้าวต้ม ข้าวต้มมัด บ้านเฮาก็เอิ้นข้าวต้มโคนล่ะค่ะ ต้มใส่กะละมัง เพิ่นสิจับตั้ง จับตั้งเรียงกันนะคะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นพอดีคักเนาะ เรียบร้อย มันสิเอาไปต้มพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้มใส่กะปิ๊บ ต้มใส่ปิ๊บ กำลังฮ้อน กำลังเดือดพี่น้อง
ค่ะ เตาสมัยโบราณล่ะค่ะนี่
ค่ะ อันนี้เพิ่นสิกำลังสิเฮ็ดเตา เตาต้มข้าวต้ม
คันนั่นเพิ่นสิเอิ้นคิงไฟสามก้อนเสา
คิงไฟสามก้อนเสาว่าซั่น พี่น้องเอ๋ย
เคยเห็นบ่นี่ บ่เคยเห็นนะเบิ่ง
บ่เคยเห็นอีหลี
เออ นำไฮ่นำนาเฮาคันบ่มีเตาก็เอาจั่งซี้ล่ะ
นั่น โอ้ นั่น ได้สามก้อนพอดี เบิ่งเอาพี่น้องบาดที่นี่พุ้นน่ะ บาดนี้เพิ่นก็สิดังฟืนใส่ไปละบาดที่นี่ โอ้ พอดีคัก พอดีคัก พอดีแน่
เดี๋ยว ดีอยู่ เดี๋ยวว่าท่านอยู่สูงน้อย
เอาเพิ่นสิเฮ็ดข้าวต้มผัดอีกบ่นี่หึ
โอ้ย ก็บ่ฮู้ล่ะ เพิ่นซื้อหยังมาก็เฮ็ดเบิด
จ้า จ้า บ่ โอ้ย อ่อนซ้อนได้บัดนี้ ได้กินหลายอย่างแท้เนาะ ผู้บ่เคยได้กินข้าวต้มทรงเครื่องว่าซั่นพี่น้อง
นั่น
นั่น เสร็จสรรพเรียบร้อย
จบบ่
จบค่ะ สวยค่ะ สวยมาก
เติมเงินให้จักบาทให้เป็นหยัง
เติมก็เติมตัวจ้า
พอ 120 บาท
เอ้า ต้องมีเบอร์โทรเบอร์หยังนี่เติมเงิน จ้า จัดมา พี่น้องเพิ่นต้มข้าวต้มใส่กะปิ๊บ ใส่หม้อนึ่ง บัดนี้กะ
ของมันดูพ่อนะ
อยู่ในนี่ล่ะ